ใช่ครับ และพวกเขายังได้เห็นบทเรียนเจ็บๆ จากชนเผ่าอื่นในหมู่เกาะอันดามัน อย่างชาวจารวา ที่พอเริ่มติดต่อกับคนนอก ก็เจอโรคระบาด ถูกเอาเปรียบ แถมถูกจัดซาฟารีมนุษย์ ให้นักท่องเที่ยวขับรถไปดูเหมือนสวนสัตว์อีกครับ
โห แค่ฟังก็รู้แล้วค่ะ ว่าการแยกตัวคือยุทธศาสตร์การอยู่รอดของเขาจริง ๆ อีกเรื่องที่คนชอบพูดกันคือ พวกเขาเป็นชนเผ่ายุคหิน จริงไหมคะ
เป็นคำที่เข้าใจผิดมากครับ จริงอยู่ที่พวกเขาใช้ชีวิตแบบ Hunter Gatherer ล่าสัตว์เก็บของป่า แต่ไม่ได้แปลว่าพวกเขาติดอยู่ในอดีตนะครับ
มีตัวอย่างให้เห็นภาพไหมคะ
มีครับ พวกเขารู้จักเก็บเศษเหล็กจากซากเรืออับปาง มาตีขึ้นรูปเป็นหัวลูกธนู ด้วยวิธี cold forging ที่ใช้แรงคนอย่างเดียว ไม่มีเตาหลอม แต่ทำหัวลูกศรที่แหลมและแข็งแรงสุดๆ ครับ
โห ชาญฉลาดมากค่ะ แล้วตอนที่มีคนเอาของขวัญไปให้ พวกเขาก็เลือกของได้ด้วยนะคะ เขาชอบพวกหม้ออลูมิเนียมมากกว่าของอื่นด้วย
ถูกต้องครับ นี่แหละที่เราเห็นว่า